วันหนึ่งก็ออกมาพูดบอกว่าห้ามคิดถึงลุงตู่ ห้ามเปิดเพลงคิดถึงลุงตู่ในสื่อสาธารณะอย่างช่องของ ภาครัฐ <laughs> นี่คือ เราอยู่ในประเทศของ ประชาธิปไตยที่พวกมึงต้องการกันใช่ไหม แต่ด้วยความรู้สึกผมอะ ผมกำลังอยู่ใน ประเทศที่กำลังจะ เป็นเผด็จการ ประชาชนสื่อสารมวลชนอะไรที่ จะเป็นอิสระไม่ได้ ต้องควบคุมโดยภาครัฐ จะออกมาแหกปากว่าใครต่อใครไม่ได้ต้องโดนควบคุมโดยภาครัฐโดยเฉพาะการที่อย่างฮาครับออกมาคิดถึงลุงตู่ก็ไม่ได้ <laughs> ไอ้สื่อส้มไอ้สื่อส้มมึงบอกว่าไงเขาคิดถึงลุงตู่มึงบอกว่าไงมึงบอกว่าเป็น IO IO พ่อมึงที่หน้าตาอย่างงี้เหี้ยขี้เลอย่างกูนี่เป็น IO ไอ้บ้าปัญญาอ่อนนะแล้ววันนี้รายการ ทัวร์มาลง โดนปลดกลางรายโดนปลดฟ้าผ่าอีกแล้ว คุณพจน์อานนท์ผู้ที่เอาความจริงเอาความดีความซื่อสัตย์ ความรักของประชาความรักประชาชนที่ลุงตู่ทำให้ประชาชนทั้งแผ่นดินมาตลอด9 ปีเต็ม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 จนประชาชนขึ้น มาเห็นผลงานลุงตู่แล้วเขาก็เริ่มรักลุงตู่เริ่มรักลุงตู่ รัฐบาลมึงจะบ้าตายหรือยังไงมึงจะดิ้นมันดิ้นมันร้อนมันไฟเผาไฟนรกเผาตูดหรือไงมึงจะตายกันหรือยังไงไม่เข้าใจ ฮะ แปลกใจทั้งส้มทั้งแดงทั้งรัฐบาลส้มทั้งพรรคฝ่ายค้านไอ้รัฐบาลแดงฝ่ายค้านส้ม มึงพูดถึงลุงตู่ไม่ได้มึงจะตายโอ้ my god แค่เขาบอกว่า ไม่ขอลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลนะครับ เพราะมันไม่อยากมีส่วนร่วมในการทำให้ประเทศชาติ พัง แค่นี้มึงไปปิดปากเขาปลดฟ้าผ่ากูจะบ้าตายนี่หรือที่บอกประชาธิปไตยเสรีภาพ พาราดอนภาพพ่อมึงสิแบบเนี้ยนี่เขาเรียกเผด็จการ เนาะกูจะโดนไหมเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะครับ อย่ามาถึงกูนะ นี่คือความคิดของประชาชนในยุคของเสรีภาพ ยุคของประชาธิปไตย ผมคือประชาชนคนหนึ่งผมสามารถพูดได้และผมสามารถคิดได้ว่านี่คือ การบริหาร ที่ประชาชนไม่ได้รับเสรีภาพ ไม่ว่าทุกช่องทางเลย ต้องฟังรัฐบาลข้างเดียว นะอย่ามาเปรียบเทียบกับลุงตู่ลุงตู่ฟังเสียงประชาชนพร้อมทำตามเสียงประชาชนพัฒนาประเทศเพื่อประชาชน บริหารประเทศเพื่อประชาชน เดือดร้อนขึ้นมาก็ให้กับประชาชน ทำเงินโครงการคนละครึ่งมาก็ให้ประชาชน ทั้งพ่อค้าแม่ค้าลูกค้าได้รับทั่วถึงเท่าเทียม นะนี่คือประชาธิปไตยที่พวกมึงด่าว่าเขาเป็นเผด็จการ นะแต่เผด็จการ ประชาธิปไตยที่พวกมึงเลือกเข้ามา ปิดปากสื่อปิดปากประชาชน ใครที่พูดเกี่ยวกับลุงตู่มากๆมึงก็รับไม่ได้ ใครที่เขาเห็นผลงานลุงตู่มึงก็รับไม่ได้ก็มันรับไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะมึงไม่ทำอะไรไง ไอ้แค่เงินมาแจกประชาชนยังไม่มีสมองเท่าลุงตู่เลยสมองเท่าจิ๋มมด เนาะ ออกไปเหอะประเทศชาติจะได้เจริญรุ่งเรืองนะ อย่ามาถ่วงความเจริญทั้งส้มทั้งแดงอะไปเถอะไปไหนก็ไปไป นะหรืออยากจะลองส้มอีกก็เอานะยังมีอีกหลายสิบล้านเสียงที่แม่งยังโง่อยู่นะมึงก็เลือกกันเข้ามาลองดูอยากลองของใหม่มึงก็ลอง นะอันนี้ เอาแตงโมเข้ามาบริหารแค่10 เดือน11 เดือนนี้ก็จะชิบหายกันหมดแล้วมึงเอาส้มเข้ามาบริหารอีกมึงจะได้รู้ว่าประเทศไปดูคลิปนะประเทศต่างๆที่ มันอดอยากต้องขอทานแดกอ่ะเป็นยังไง นะ รวยได้ก็จนได้ถ้าบริหารเหี้ยขนาดนี้ เอาลุงตู่กลับมาเอาพีรพันธ์กลับมาเอาคนที่รักประชาชนพวกมึงก็เลิกโง่กันสักทีประชาชนก็คือประชาชน นักธุรกิจมันไม่มองเห็นหัวประชาชนหรอกถ้ามันเห็นหัวประชาชนน้ำมันลดไปนานแล้วไอ้ควาย ถ้ามันเห็นหัวประชาชนมันค่าไฟลดไปนานแล้วไอ้ควาย ถ้ามันเห็นหัวประชาชนน่ะ ป่านเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าไม่นั่งมาถ่ายคลิปลงโซเชียลหรอกว่าตลาดเงียบตลาดเงียบตลาดเงียบเงียบแม่งทุกจังหวัด เลิกโง่ เดือดร้อนกูด้วยอยู่ดีๆไม่ว่าดีมึงไปเลือกตั้งกันเข้ามาเนี่ยกูละเบื่อหน่ายกับพวกเลือกตั้งโอ้โห เรียกร้องเสรีภาพเสรีภาพเตี่ยมึงได้พูดอะไรก็ไม่ได้ เนาะกูจะโดนมาไหนวะเนี่ย